Salmon Podcast มันสดอร่อย
ป้ายยาพอดแคสต์กับรุ่งฤดี สวัสดีค่ะ พบกับรายการป้ายยาบายรุ่งนะคะ วันนี้ EP ที่ 67 แล้ว วันนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่เบนซ์นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ถามพี่เบนซ์ก่อนว่าปกติพี่เบนซ์ออกกำลังกายแบบไหนบ้าง
ก็มีส่วนมากเป็น outdoor เป็นวิ่งจักรยานว่ายน้ำหรือว่าเล่นบาสอะไรอย่างเงี้ย เออเพราะว่า อยากออกไปข้างนอกมั้งเพราะปกติเป็นคนนั่งทำงานอยู่บ้านนั่งอยู่กับโต๊ะอะไรเงี้ยพอออกกำลังกายทีก็อยากไปที่ใหม่ๆไปเลย
อ๋อแต่ว่าคือบางครั้งอ่ะนี่คือแอบเห็นพี่เบนซ์อ่ะชอบเดินลู่อยู่ในบ้านแบบ ลู่เดินปะ
เออใช่มียุคนึงอ่ะ เนิร์ดอยากให้ได้วันละ19,000แล้วบางวันใน
อ๋อ
daytime เราไม่ได้ใช่ไหมครับ
มันมีครั้งหนึ่งต้องเมาท์พี่เบนซ์คือ
เออ
แบบช่วงโควิดมั้งแล้วประชุมอ่ะแล้วก็เห็นพี่อ่ะผ่านจอ
อ่ะซูมครึ่งตัว
ซูมใช่ป่ะครึ่งตัวแต่แบบแม่งทำไมพี่เบนแม่งหยุกหยิกหยุกหยิกหยุกหยิกวะ
<laughs> ไหล
สุดท้าย
ไหลจะสั่นตลอดเวลา
แบบพี่แม่ง gesture เหมือนกันเดินเลยอ่ะอ๋อเฮียถึงรู้ว่าพี่แม่งไม่นั่งประชุม พี่แม่งเดินไปด้วยแล้วก็ประชุม
แล้วทำไมเสียงขาดๆเลยฮะใช่เพราะว่าเริ่มจากตอนนั้นแหละตอนที่ล็อกดาวน์อ่ะแล้วเราต้องซูมตลอดเวลา
อ๋อ
เราก็แบบโหวันหนึ่งเราต้องนั่งหน้าจอคอมแบบ7 ชั่วโมงจริงๆนะ แล้วบางทีมันประชุมยาวมันไม่ได้ปลีกตัวไปไหนเลยแล้วก็นี่แหละไปได้ลู่เดินมากับโต๊ะยืน ก็คือเดินประชุมไปเลย โคตรคุ้มแล้วแบบได้ถึง19,000ทุกวัน
คือเราดูผ่านจอแล้วพี่เบนแม่งแบบ ขยับไหล่
ขยับตลอดเวลา
อะไร พี่ทำอะไรอยู่วะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อโอเคอ่ะพี่เบนเดินอะไรอย่างงี้
เออ
แล้วทีนี้วันนี้เรามี item เกี่ยวกับการออกกำลังกายเป็น cardio อย่างหนึ่งที่จริงๆหลายคนก็เลือกทำเนาะ
นะ
มันก็คือเชือกกระโดดอัจฉริยะ
ผมแทรกก่อนว่ายินดีมากที่เป็นครั้งแรกในรายการป้ายยาที่ลุงไม่ได้มาแนะป้ายยาอะไรที่เป็นของแข็งที่สอดเข้าไปในร่างกาย <laughs> ในที่สุดก็เป็นของใช้ข้างนอกสักที
และคิดว่าไม่ได้เป็นตัวท็อปขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออใช่
หมายถึงว่าไม่ได้เป็นแบบ highest premium อะไรอย่างงี้
ปกติมี2อย่างคือต้องไฮเทคสอดเข้าไปในร่างกายและเป็นตัวท็อป
อาทิแปรงสีฟันและที่แคะหู
แช่แค่หูครับ
ทีนี้เป็นเชือกกระโดดเนี่ยแหละ แต่ว่ามันมีความอัจฉริยะ
ยังไง
แต่ว่าต้องบอกแบรนด์ก่อนอันนี้คือ MOMAX รุ่น Smart Hop
อืม
เขาก็เนี่ยเป็นเชือกกระโดดแหละแต่ว่าลักษณะเนาะ จริงๆก็เหมือนเชือกกระโดดทั่วไปป่ะพี่เบนคือมีด้ามจับ
อืม
ก็คือมันก็ต้องมาสองข้างเพราะเราต้องจับซ้ายขวามีด้ามจับเนาะ
นึกภาพตามด้ามจับสองข้าง
แล้วก็จะมีด้ามจับข้างหนึ่งเนี่ยที่เขาจะมีความเป็นแบบหน้าจอ LED
อือฮึ
แล้วก็มีปุ่มหนึ่งปุ่ม แบบกดได้นี่มีความแบบมีเสียงเข้ามา กดแบบมันก็จะมีแบบหน้าจอแสดงผลอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ทีเนี้ยอีตัว
แสดงผลอะไรพวกนับครั้งนับแคลพวกนี้เปล่า
ใช่มันก็จะมีแบบแสดงผลหลักๆคือแสดงผลแบบมีนับครั้ง
อืม
กดอีกทีจะเป็นแบบจับเวลาคือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะโดดเท่าไหร่
อืม
กี่เป็นชั่วโมงเป็นนาทีคือเราก็กดตั้งจากตรงนี้ได้ แล้วก็มีแสดงผลเกี่ยวกับเขาเรียกว่าแคลอรี่ที่ใช้ในการโดด
อาๆๆๆๆ smart
ทีเนี้ยคือมันจับแคลได้เพราะว่ามันมีตัวเขาเรียก bipolar Hall sensor
อืม
คือสามารถแบบวัดแคลอรี่ได้เนี่ยมันก็จะมีเหมือนเป็นแถบ feel เหมือนวัดอัตราการเต้นหัวใจประมาณนั้น
ครับเฮ้ยเราในแอปมันเราต้องกรอกพวก น้ำหนักอายุไปเปล่าเพื่อให้แบบการนับแคลมัน accurate ขึ้น
ถูกทีเนี้ยคือการใช้งานใช่ไหมมันก็คือชาร์จแบตทั่วไปมันก็จะมีสายชาร์จให้แล้วเราก็อ๋อที่ชอบคือดีไซน์ของมันเนาะคือเป็นแบบด้ามสีขาวใช่ไหมแล้วก็ที่ชอบคือเวลาการจัดเก็บปกติเชือกอ่ะมันก็แค่แบบแยกกันเก็บ
อ๋อ อืม
ก็คือม้วนม้วนม้วนสายเข้าด้วยกันใช่ไหมแต่นี้คือเป็นแบบแม่เหล็ก
อืม
คือมันก็จะแบบดูดติด
หนีบแกร็บดูเรียบร้อย
คือมีความแบบสองด้ามรวมเป็นหนึ่งเดียวอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าชอบดีไซน์การจัดเก็บอันนี้ของเขาแล้วก็อย่างที่พี่เบนบอกก็คือมันอัจฉริยะเพราะว่ามันสามารถเชื่อมต่อผ่านแอปได้
เออ ครับ
โดยแอปที่เขาใช้เนี่ยก็คือชื่อแอปว่า MOMAX Smart
อืม
คือเข้าไปปุ๊บข้างในคือมันก็จะเชื่อมต่อแบบบลูทูธเนาะอันนี้คือลุงเชื่อมไว้แล้วก็เชื่อมต่อแอป ก็ครั้งแรกนั่นแหละปกติเหมือนแอปสุขภาพเลยคือเราก็ต้องใส่แบบน้ำหนักส่วนสูงอายุอะไรอย่างเงี้ยก็คือใส่ข้อมูลรายละเอียดสุขภาพเราเนาะ
อืม
ทีนี้ข้างในแอปเนาะ ที่ดูได้เนาะมันก็จะสามารถให้เราเลือกโหมด3โหมดของการกระโดดเชือก
คืออะไรบ้าง
ก็จะมีแบบ free training free training ก็คือแบบกระโดดไปเรื่อยๆแล้วก็คือแบบก็ไม่ได้แบบวัดอะไรมันก็จะวัดแคลปกติเนาะอีกอันนึงก็คือเป็น
อืม
timing training ก็คืออันเนี้ยให้เราแบบ set up เวลาคือบางคนอ่ะเขาก็จะใช้การกระโดดเชือกแบบเพื่อเป็นการ cardio เขาก็จะแค่แบบ45นาที
อืม
คือก็จับเวลาเอา
อืม
อะไรเงี้ยก็เราสามารถก็ตั้งค่าเวลาได้จะเป็นกี่นาทีกี่วิอะไรเงี้ยแล้วเราก็เซตเอาไว้
ครับ
มันก็จะทำการแบบเหมือนนับเวลาถอยหลังให้เราอ่ะ
อ๋ออาๆๆปึ๊บอันที่3
ให้เราเริ่มโดดไป อันที่3เป็น counting training ก็คืออันนี้คือสายแบบ นับจำนวนครั้ง คือเราก็เซตไปว่าแบบเรามี goal ว่าเราจะแบบโดดให้ได้100ทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เซตใส่เวลาในโทรศัพท์เงี้ยได้เลยแล้วเราก็กดแบบ
อืมอืม
go คือเริ่มมันก็จะนับถอยหลัง5 4 3 2 1แล้วก็เริ่มโดด
ก็ collect ให้ตามนั้นเหมือนตั้งเป้าหมายไว้ก่อนแหละเนาะ
ใช่แล้วมันก็จะมีการแบบว่าคำนวณแล้วว่าเราแบบสมมุติเราตั้งไว้100สมมุติพอเราโดดได้ถึง100เนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาว่ามีเสียงแจ้งเตือนอะเหมือนเด้งขึ้นมาว่าเราครบแล้วนะ100มันก็จะมีการบอกว่า100ทีที่เราโดดไปใช้เวลาเท่าไหร่เป็นคิดเป็นกี่แคลอะไรอย่างงี้แล้วก็มีการคำนวณว่า
อา
speed ที่เราใช้อะ average ของมันอะคือเท่าไหร่
อ้าวเหรอ
ใช่มีการบอก speed ด้วย
speed มันหน่วยเป็นอะไรวะ speed ของการกระโดด
เขาเป็น time per minute
อ๋อเช่นไม่รู้สิ60ครั้งต่อนาที70ครั้งต่อนาทีอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่คือเขาก็จะมีบอกแบบเนี่ยตัว speed time อะไรอย่างงี้
อืมอืม
แล้วก็จริงๆแม่งคือสามารถไปสร้าง community แบบ มีความแบบว่าสมมติเพื่อนเรามีอันนี้เหมือนกันใช่ป่ะเราคือ add เพื่อน แล้วเรามันจะมีความแบบ
กระโดดแข่งกัน
มี
เหมือน Nike Run อะไรอย่างงี้เนาะเรามาวิ่งเก็บ point แข่งกันอันนี้ก็
ใช่แบบมี leaderboard ว่าเฮ้ย week นี้มึงโดดไปได้เท่าไหร่
โอเค
อะไรอย่างงี้มีความแบบเป็น
อืมๆ
community การออกกำลังกาย
เข้าใจซึ่งการที่มันโชว์ข้อมูลเยอะๆเราว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะเพราะว่าปกติเราโดดเชือกอะ เราแค่นับครั้งแหละเอาจริงนะ
หรือบางที
เราไม่ได้นับ speed
นับครั้งก็นับผิดนับถูกนะ
เออใช่79 81
เนี่ยเอ้ยเมื่อกี้เท่าไหร่นะ91อ๋ออย่างเงี้ย
เออๆๆ
มีความมั่วอะไรเงี้ยแต่ว่า อ่ะทีเนี้ยมันก็ทุกคนฟังแล้วก็ก็เชือกกระโดดทั่วๆไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทีนี้ความต่างออกใหม่ที่แบบแตกต่างคือมันไร้สาย
นี่แหละ point เลย เชือกกระโดดไร้สายยังไง
<laughs> เชือกกระโดดที่ไม่มีเชือก
เออ
อะไรอย่างเงี้ยอะทีเนี้ยอะบอกก่อนถ้าคนโดดแบบทั่วไปเนาะคือตัว MOMAX อะเขาก็มีสายให้
มี
ใครอยากได้แบบมีสายแบบคนทั่วไปกระโดดเนาะอะซึ่งตัวสายอะก็คือเขาจะทำจาก PVC หุ้มด้วยพลาสติก แบบอย่างดีเลย
โอเค
คือน้ำหนักมันก็จะแบบ เบาแหละ
หมายถึงว่ามาในกล่องนี้เดียวกันเนี่ยเนาะอ๋อโอเคโอเค
ใช่ในกล่องเขาก็จะมีเชือกให้ด้วยคือในกล่องเนี่ยก็จะมีแบบเชือกแล้วก็แบบไร้สาย
ไร้สาย
แล้วก็แบบถุงผ้ามีแล้วก็มีถุงผ้าให้เก็บ
โอเค
จัดเก็บได้
โอเค
จัดเก็บในถุง ทีเนี้ยไร้สายทุกคนก็บอกแล้วไร้สายมันก็แปลว่าต้องไม่มีอะไรเลยหรือเปล่า
อืมโล้นๆเลยเปล่า
ใช่แต่ว่ามันไม่ใช่คือไร้สายอ่ะมันก็จะมีความเป็น ต่อจากอีตัวด้ามจับเนาะปกติมันจะเป็นเชือกยาวๆใช่ไหมติดต่อเข้าด้วยกันสองฝั่งแต่เนี้ยคือมันจะแยกกันสองฝั่ง
อืม
ก็คือฝั่งทุกของแต่ละด้านมันจะเหมือนกันเนาะด้านเนี้ยคือมันก็จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมีเชือกเหมือนกัน แต่เป็นเชือกที่แบบความยาวแบบไม่มากอ่ะ
อืม คืบหนึ่งคุณผู้ฟังนึกภาพตาม
คืบมือใช่แต่ว่าในลักษณะที่เนี้ยคือมันสามารถปรับตามแบบ
คืบหนึ่ง
การแรงเหวี่ยงกระโดดของเราอ่ะคือมันเหมือนเวลาเราโดดเชือกกระโดดอ่ะเราก็ต้องปรับตามไซส์ของเราใช่ป่ะที่มันจะต้องแบบให้อยู่พอดีประมาณหน้าอกของเราอ่ะ
อา ครับ
อันเนี้ยคือมันก็สามารถปรับได้แต่เขาก็จะให้ความยาวมาประมาณนึงสำหรับการโดดเชือกแบบไร้สาย
เข้าใจ
แล้วก็ปลายข้างล่างเนี่ยเขาก็จะเป็นลูกตุ้มที่แบบมันมีน้ำหนักอ่ะมันมีความถ่วงเอาไว้
อืมๆ
เนี่ยคือก็จะเหมือนกันทั้งสองฝั่ง
ให้มันไม่รู้สึกว่ากระโดดแล้วโล้นไปเลยเนาะมันจะได้มีน้ำหนักนิดหนึ่งมีเวตนิดหนึ่ง
ใช่ ซึ่ งบางคนว่าเอาเราจะโดดยังไงวิธีการกระโดดก็กระโดดแหละค่ะทุกคน <laughs> กระโดดเหมือนเราโดดเชือกแต่ว่า
<chuckles> ไม่คนชนจะงงว่าแล้วมันคำนวณยังไงว่ากูจะกระโดดจังหวะนี้วะหรือมันแค่ถ้าเราไทยใช้จริงมันจะอัตโนมัติมากๆเลย
คือจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะจะมีคำถามอันนี้มากว่าแล้วโดดยังไงวะมึงอะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าพอเราเป็นคนโดดเชือกอ่ะตอนแรกเราก็งงว่ามันจะแบบ
เออ
ตลกป่ะวะมันจะแบบเหมือนคนมายิงหยอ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 งอยู่บนพื้นอะไรเงี้ยป่ะวะ
อืม <chuckles> อืมๆๆ อืม
แต่ว่าคือพอใช้ไปสักพักแล้วปรับตัวแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนกระโดดเชือกอ่ะ
เหรอ
คือเขาเรียกว่าแบบกระโดดทิปมันก็จะเป็นฟีลลิ่งแบบ เรากระโดดทิปเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีเชือกอ่ะพาดผ่านตัวเรา คือให้ฟีลเรากระโดดเชือกจริงๆเพราะว่าเท้าเราลอยจากพื้นจริงๆแล้ว
<laughs> แต่มัน แต่กระโดดทิปเพราะคุณผู้ฟังนึกภาพปกติเรากระโดดเชือกเรากระโดดเพื่อจะผ่านเชือกใช่ไหมแต่เนี้ยมันไม่มีเชือกมาผ่านเว้ย
ใช่เป็นทิปไงเชือกทิป
<chuckles>
คือเป็นเชือกทิป
เออ
แต่มันเป็นทิปที่ ให้เราตอนแรกเราคิดว่ามันดูไร้สาระแต่ว่ามันคือเรารู้สึกออกกำลังกายจริงๆนะเพราะว่าเราอ่ะคืออีเนี่ยมันไม่ได้แค่แบบมีเชือกเรามีลูกตุ้มใช่ไหม
เออ ครับ
คือนี่มันก็หมุนตามแปลว่าข้อมือเราก็หมุนเราก็ควบคุมแรงทุกอย่างอ่ะคือการเกร็งทั้งหมดอ่ะคือเราควบคุมเหมือนตอนเราถือเชือกจริงๆอ่ะคือไม่ได้เป็นความรู้สึกว่าเราจะแบบ ปล่อยข้อมือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันเรียกว่ามันขี้โกงไม่ได้แหละมันการที่คุณสะบัดไม่รู้นะข้อมือไหล่อะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่มีตุ้มถ่วงมีอะไรอย่างงี้มัน
ใช่ แล้ว ก็มีความแบบว่าสมมุติแบบโดดมั่วซั่ว
อืม
คือมันก็จะมีความแบบเอ้ยผิดนะอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ แรงการกระโดดแล้วก็ไอ้ที่เราหมุนมือมันจะไม่สัมพันธ์กันอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่คือเราจะรู้สึกได้เลยว่าไอ้เนี่ยกูโดดผิดนี่หว่าแล้วก็อีเนี่ยพอมันเป็นความเป็นลูกตุ้มใช่ไหมพี่เบนซ์แล้วปกติเราหมุนมืออ่ะ
เอ๊ะ
แล้วถ้าสมมุติเราหมุนผิดจังหวะมันจะมีความแบบไม่หมุนอ่ะมันมีความแบบ ผิดอ่ะเนี่ยมันก็จะมีความแบบไปซ้ายไปขวามันก็จะไม่หมุน
อ๋อ คำนวณเขาคำนวณมาแล้วแหละว่ามึงห้ามมานั่งกระโดดงองแงงไม่ได้นะกูไม่นับคือมึงต้องกระโดดให้ถูก
ใช่คือมันก็ไม่ไปอ่ะเราก็จะรู้แล้วว่าอันเนี้ยไม่ไปซึ่งเป็นตามหลักการแล้วคือเชือกจะฟาดหน้าแล้วแหละ
อืม
<laughs> คือหมายถึงว่าเราจะโดดไม่ผ่านเชือกหรืออะไรเงี้ยคือเราก็จะหยุดโดดแล้วเราก็เริ่มตั้งนับ
อ๋อ
สเต็ปของเราใหม่
อ๋ออาๆๆ
อะไรเงี้ย คือก็เป็น feel แบบเชือกทิปเนี่ยคือลุงก็เลยรู้สึกว่าชอบมากเพราะว่า เอาจริงๆเป็นคนกระโดดเชือกแบบมีสายมาตลอดเลยแล้วก็ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงแมว
อ๋อ <chuckles> เข้าใจ
<laughs> ไม่สามารถกระโดดเชือกแบ บมีสายได้
เจอรบกวนแน่นอน
คือไม่สามารถกระโดดได้คือหนึ่งบางไม่รู้บางทีก็ไปฟาดมันเคยฟาดมันก็มีเลยเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็พอด้วยแบบ
อื มๆๆๆๆ
มีช่วงนึงคือชอบออกไปโดดตามสวนแถวบ้านแล้วพอโควิดเนี่ยแหละก็ไปโดดไม่ได้ก็โดดในบ้านโดดในบ้านอ่ะแม่ก็ชอบบ่นว่าเดี๋ยวพื้นเสีย
ครับ
เดี๋ยวแบบ
อา
พื้นไม้พังเดี๋ยวไปฟาดโดนของอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่ากระโดดเชือกแม่งใช้พื้นที่คือออกกำลังกายได้คนเดียวก็จริงแต่ว่าก็ใช้สเปซใช้พื้นที่ประมาณนึง
ที่ proper ด้วยนะไม่ใช่แค่ความกว้างอย่างเดียวเราว่าเหมือนที่ลุงบอกคนเป็นบ้านคนเราบ้านเราแบบพื้นไม้ปาเก้อย่างเงี้ยเขาจะห่วงเนาะมันต้องไป
ใช่ แม่คือซีเรียสมาก
ซีเมนต์อะไรอย่างงี้
ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเนี่ยแหละเรื่องแบบข้าวของในบ้านบางทีแม่งแบบไม่อำนวยความสะดวกแบบ
อืม
ให้เราแบบกระโดดละ
อืมๆๆเสริมนิดหนึ่งครับเรื่อง ergonomic ของการกระโดดอะเพราะเราเคยกระโดดมาก่อนเรารู้สึกว่าแบบ traditional ปกติที่มีสายเนาะ มันเหมือนจะไม่มีอะไรนะมันก็ซื้อมาแล้วกระโดดสิแต่ถ้าเราเล่นไปสักพักหนึ่งอะครับเราจะรู้ว่าไอ้เหี้ย ทุก element ของสิ่งเนี้ยของอุปกรณ์มันสำคัญมากเลยนะว่าประเภทของเชือก เนาะไอ้ตัวแกนที่ติดกับ
ใช่ที่มันจะมีประเภทของมัน
ไอ้ตัวไม้ที่เราถืออะถ้ามันไม่ smooth พอบางที ไปเรื่อยๆมันติดนะ
ใช่
แล้วมันก็ไม่หรือว่า
ความยาว
น้ำหนักความยาวทุกอย่างมัน
ของเชือก
จริงๆมันเหมือนจะง่ายแต่จริงๆมันจุกจิกนะ เราตอนไปนิวยอร์กอะ เราถึงขนาดเอาเชือกที่โดดประจำอะ ไปเลยเว้ยเพราะว่ามันหาที่มันเหมาะกับเราอะยาก
ใช่ บางคนอ่ะคิดว่าเชือกกระโดดอันนี้มันเป็นความเชื่อผิดๆจริงๆนะคือจริงๆซึ่งลุงอ่ะคิดว่ามันมาจากตอนเด็กพี่
อืม อืม
ตอนเด็กอ่ะที่แบบอยู่ประถมอ่ะ
อืม
ฮิตโดดเชือกมาก
<chuckles>
ซึ่งแม่งจะเป็นเหมือนสายพลาสติก PVC ใช่ป่ะ
เออ
แล้วอีตัวข้างในอ่ะมันจะใส่อีสปริงอ่ะพี่เคยเห็นป่ะใส่สปริงอ่ะแล้วด้ามจับเป็นไม้อ่ะ
เออๆๆๆๆๆ เออ
ถูกๆอ่ะใส่ในกล่องอ่ะแล้วทุกคนอ่ะมีอันเนี้ยทุกคนก็โดดได้อะไรเงี้ยแต่พอแบบเริ่มโตมาแล้วก็มาเข้าวงการแบบกระโดดเชือกจริงๆอ่ะ
โดดเชือกจริงจัง
เพิ่งรู้ว่าเชือกเป็นของใช้ส่วนตัวค่ะ
ใช่
คือมันไม่ได้แบบทุกคนในบ้านที่มีอันนี้เราใช้ร่วมกันได้
ใช่เราไปกระโดดของเราเหี้ยน้ำหนักเปลี่ยนความฟรีของเชือกมันเปลี่ยนเฮ้ยจังหวะเสียนะ
ใช่ เสียโดดไม่ได้เหมือนคนโดดไม่เป็นเลยอ่ะ
และ ใช่แล้วต้องมานั่ง set up กันใหม่อะครับหรือบางทีเราว่า แต่ละคนน่ะมันไม่ใช่ว่ายิ่งซื้อของแพงแล้วจะ sync กับเรานะ
จริง
บางคนเราอะจูนกับเชือกประมาณ level กลางเว้ย129 บาทอะไรเงี้ยกระโดดโอเคเราเคยเนิร์ดไปซื้อมันมี <chuckles> โคตรเนิร์ด
ที่มีสายไฟ
มันมีแชมป์เรื่อง <laughs> ใช่
<laughs> หนูว่าแล้วหนูจะพูดที่มันมีไฟป่ะ
มีไฟข้างหน้า
LED
ไปซื้อมา แม่งไม่ได้ มันเหมือนมันไม่ sync กับข้อมือและน้ำหนักของเราเว้ย
เออน้ำหนักของเชือกอ่ะก็มีผลอีกนะ
คือ ใช่ ใช่มีผลมากๆ หรือเคยเนิร์ดถึงขนาดไปซื้อมันมีแชมป์โลกโดดเชือกชื่อบ๊อบบี้ลี
เออ
ไปซื้อของบ๊อบบี้ลีมา เชี่ยไม่ sync กับกู
เออมันมีจริงๆแบบจริงช่วงหนึ่งลุงก็แบบเนิร์ดเรื่องแบบ
เออ
เนี่ยต้องวัดสายต้องแบบตัดเชือกใส่บิดด้ามเหล็กอะไรอย่างเงี้ยคือเวอร์มากอ่ะ
ใช่ อืม ใช่ๆๆๆเหมือนมันนั่นแหละเหมือนกีฬาที่ง่ายแต่จริงๆมันมีความ customize อะไรนั้นที่ต้องเหมาะกับตัวเราแต่พอเหมือนเข้าของลุงมันไม่มีสายปุ๊บกระทบพื้นปุ๊บน้ำหนักมันถูกถ่วงด้วยไอ้ลูกตุ้มหรืออะไรเงี้ยเฮ้ยมันน่าจะเปลี่ยนไปมันน่าจะเข้ากับเราได้ง่ายกว่ามั้งนะ
อืม
assume
เออคือก็คืออย่างน้อยนะสำหรับลุงคือใช้ได้ทุกคนเพราะว่าอะถ้าสมมติเป็นเรื่องของความยาวตั้งแต่สายถึงลูกตุ้มเนาะอันเนี้ยคือมันก็ปรับได้คือเราก็สามารถแบบถอดออกมาปรับเองได้
อืม อืม
เออเพราะว่าเริ่มแรกอ่ะคือเขาก็ไม่ได้ต่ออะไรให้นะเขาก็ให้เราแบบปรับของเราเอง
อ๋อมึงต้อง fine tune กันเอง
ใช่คือเราคือนี่ก็จูนเอานะว่าแบบความยาวของสายถึงลูกตุ้มประมาณไหนมันคือ sequence ที่ปกติเราโดดอ่ะ
อืมอืม
เออคือนี่ก็จูนหาของตัวเองเหมือนกันนะ
อ๋อ
เออ
ถามหน่อยยิ่งจูนออกมายาวยิ่งยากยิ่งหนักหรือว่าจูนเข้าไปสั้นยิ่งง่ายวะเออมันคือยังไงวะ
นี่รู้สึกว่าถ้าสั้นอ่ะก็คือการหมุนมันก็คือแบบออกแรงนิดเดียวอ่ะ
อา
เออถ้าสมมติยาวหน่อยอ่ะมันก็คือการที่แบบข้อมือเราต้องแบบ
อา
เกร็งแบบหมายถึงว่าเออต้องออกแรงมากขึ้นอะไรเงี้ย
ออกกำลังกายมากขึ้น อืม
คือนี่รู้สึกว่านี่ปรับตาม sequence ที่ตัวเองแบบเหมือนโดดเชือกปกติอ่ะ
อืมๆถามต่อใช้เวลาจูนตัวเองนานไหมจากแบบมีเชือกจริงมาแบบไม่มีเชือก
เออเนี่ยแหละ อุ๊ยจริงๆแค่เล่นอาทิตย์เดียวก็ปกติแล้วนะ
อื
เออก็รู้สึกว่าแบบเออแม่งก็เหมือนโดดเชือกอะไรเงี้ยแล้วพอที่ชอบคือพอมันไม่มีเชือกอ่ะมันไม่มีวาระในการแบบ
ม
โดด แบบต้องหาอีเวนต์ว่าเอาวันนี้ไปโดดเชือกอะไรเงี้ยไอ้นี่คือเหมือนอยู่บ้านนึกขึ้นได้ก็
อา อา
โดดโดดโดดได้อย่างเงี้ย
เรียกว่า effortless กว่าแหละ
เออ
อยู่นิ่งๆ5นาทีก็สักหน่อยได้เนาะ
อ่ะ easy access นะคะ <laughs> เหมือนเออเหมือนเข้าถึงได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่นแหละที่อื่นๆเนาะที่ลุงชอบคือแบบดูเนี่ยจำนวนครั้งดูแบบจับเวลาได้อะไรเงี้ยโดยที่เราแบบไม่ต้องมานับเอง
อาๆ easy access อื
เออแล้วก็แบบคือลุงอ่ะเคยมีแบบที่มันแบบกดจากข้อมือ
มๆๆ อืม
กดนับเองตอนโดดด้วย
โอ้ยากไปยากไป
คือแบบโอ้ยรู้สึก multitasking เกินไปอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบไอ้ที่ชอบคือดูแคล
ใช่ๆๆ
เป็นโรคจิตคือบางทีแบบ
อืม อืมๆๆ
พี่เบนเป็นว่าหนูเป็นคือ
ตัวเลขเบสใช่ไหม
ออกกำลังกายแล้วชอบแบบดูแคลเลยแบบโอ้ยกูแบบวิ่งแทบตายกูยังไม่ burn ข้าวหมกไก่ที่กูกินไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เฮ้ย
ดูก็ดูแล้วก็เจ็บใจนะแต่ก็ชอบดูอ่ะ
ใช่ ดูแล้วรู้สึกว่าชีวิตไม่แฟร์อะ
ใช่
เฮ้ย กูวิ่งตั้งชั่วโมงครึ่ง burn ไปแค่600เองเหรอ
เออ
ช็อกโกแลตก้อนหนึ่งอะ150นะ
ใช่แบบเชี่ยกูเนี่ยโดดไปเท่านี้กูเพิ่งได้แค่50แคลเองอะ
ใช่
ในขณะที่กูกินข้าวแกงกะหรี่1,000แคล
<chuckles> ไม่มีทางเท่าเลย หรือแค่ไปดูของเซเว่นแล้วพลิกข้างหลังซองอะโอ้โฮ
เออ นั่นแหละแต่ก็ไม่รู้ก็เป็นความซาดิสอย่างหนึ่งที่ก็อยากจะดู
ขนมอันนึง เอ้ย แกเป็นเหมือนเราไหมสมมุติเราวิ่งอะสมมติวิ่งแล้วมันโชว์ว่า burn ไปกี่แคลใช่ไหมชอบจบให้มันถ้วนๆอะ
เป็น สมมติจริงๆอ่ะคือหมดเวลาแล้วสมมติเรา
<laughs> เออ
cardio 45นาทีสมมติเราแบบวิ่ง45นาทีต่อเนื่องใช่ไหม
เออ อืม
แล้วพอเห็นแล้วว่าแบบอุ๊ยพันกับเศษอ่ะ
เออ
1,500 ละกันอะไร
อาคร
<laughs> ให้มันได้แคลถ้วน
กลมๆให้ได้กลม
อุ๊ยเป็นเหมือนกันไม่รู้ทำไมอ่ะ
ๆไม่รู้ ถ้าจบด้วย 486เงี้ยไม่ได้
ไม่ได้ให้มัน 500
ต้อง 500 <laughs>
ให้มันถึง500ละกันอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกดีอ่ะ
ทำไมไม่รู้
หนูว่ามันเป็นเพราะว่าเวลาเราไปดูพวกของกินนั่นแหละมันก็เกือบแคลมันชอบแบบเกือบถ้วนๆอยู่ดีอ่ะ
เออ เราจะได้เอาไปทาบได้พอดีเนาะ
<laughs> รู้สึกดีคนเราก็รู้สึกดีเรื่องอะไรเงี้ยจริง
<laughs> ไอ้เหี้ยทั้งที่ไอ้ตัวเลขที่มันแสดงอะมันก็ไม่ตรงหรอก <laughs>
คือนั่นแหละแบบเป็นเรื่องของทางใจอ่ะ
เออๆ
แต่ว่านั่นแหละก็ขอให้เรารู้สึกดีได้
โอเคๆๆอาๆ
เนี่ยแหละก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเป็นไอเทมใหม่ที่แบบตอนแรกไม่คิดว่าจะลองเพราะว่าก็โดดเชือกปกติก็โดดได้อะไรเงี้ย แต่พอแบบมาเป็นอันนี้ก็รู้สึกว่าอ่ะดี
อา
เหมือนเป็นข้ออ้างให้เราออกกำลังกายง่ายขึ้น
เราว่าน่าสนใจตรง effortless มากขึ้น ถามต่อนี่รุ่นท็อปเปล่าเนี่ยหรือว่ากลางๆหรือมันมีอะไรมากกว่านี้ไหม
คือที่ดูมาในตลาดตอนเนี้ยเอาจริงๆคือฟีเจอร์เนี้ยคือ max สุดของการเป็นเชือกกระโดดแบบไร้สายอ่ะ
โดดเชือก ณตอนนี้นะณ 2202
ใช่ๆเพราะว่า เอาจริงๆคือที่ไปดูมาอ่ะส่วนมากเนาะมีไร้สายจริงๆแต่ว่าไม่ได้มีเทคโนโลยีแบบต่อแอปได้หรือว่าแบบมีหน้าจอก็จริง ก็ดูได้แค่จำนวนครั้ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือ มากสุดอ่ะ
อา
หรือว่ามีแบรนด์อื่นที่เทียบเท่ากับแบรนด์นี้นะก็คือต่อแอปได้ดูนั่นนี่เหมือนกันเลยแต่ว่าอันนี้เป็นตัดกันดีไซน์
อาๆๆ
แบบ การจัดเก็บแบบจัดเก็บแยกกันไม่มีแม่เหล็กแบบจัดเก็บคู่อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเราเออเราชอบเราว่าการมีแม่เหล็กแม่ง valid
นั่นแหละคืออันนี้คือเลยอันนี้เลยรู้สึกว่าแม่งได้ทุกอย่างอ่ะ
อืม
ทั้งแบบดีไซน์แล้วก็อื่นๆของมันฟังก์ชันอื่นๆของมัน
มาที่ราคา
ราคา 1,890 บาท พี่บอกเอ้ยไม่ได้กูโดดอันละ129 <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> โอ้โห10อันนะ10เท่าอยู่นะ10เท่าอยู่นะ มีราคามีราคา
มีราคาคือตอนแรกก็แบบเอาถือว่าราคาแรงนะ
อืม
เพราะว่าไปเทียบแบบแบรนด์อื่นเขาจะหลักแบบ800 300ก็มีอะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอเหรอเหรอ อ่า
ซึ่งจริงๆคือแบบคือตอนแรกก็เคยแบบจะไปลองแบบหลักร้อยก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเห็นมันมีความฟังก์ชันและดีไซน์ก็เลยรู้สึกก็ซื้อเขามาละกัน
อืมแล้วว่าลุงติดชอบอะไรที่
เนี่ยแหละ
หลายๆสังเกตจากหลายๆอันนะเรียบๆหน่อยมินิมอลหน่อยเนาะ มีความ Apple Apple Xiaomi Xiaomi นิดนึง
ใช่แล้วก็เขาเรียกอะไรดีไซน์แบบ
อืม
คือรู้สึกว่าซื้อแล้วต้องใช้นานๆอ่ะ
อืม
ไม่อยากซื้อแล้วแล้วก็เพราะว่าเอาจริงๆคือเราก็จะมีประสบการณ์กับการที่แบบซื้อหลายๆอย่างแล้วรวมเงินกันแล้วเป็นอันที่แพงอ่ะ
ไอ้ที่ไปซื้อแพงแต่แรกเลยดีกว่า
แบบเยอะมากคือลูกมีประสบการณ์แบบเยอะมากก็เลยรู้สึกว่าอะไรบางอันที่รู้สึกว่ามันใช้นานๆเราก็จะใช้ต่อไปดีๆไปเลยละกัน
อืม อันนี้ใช้มานานยัง
อันนี้หรออันนี้ได้ประมาณ3เดือนแล้วนะ
อ่าโอเคโอเค
3 เดือนแหละ ก็เขาเรียกอะไรยังไม่วางมือจากมันพอรู้สึกว่ามันลงตัว
ก็ กำลังคิดต่อว่าเอ้ยเราใช้นานๆไอ้ความ เรียกอะไรความฝืดของลูกปืนอะไรอย่างงี้มัน
ข้างบนนี้ใช่ไหม
อืม
คือเนี้ยคือพอลุงเป็นแบบพลาสติกอะแล้วก็เป็นเหมือนเอาจริงมันเหมือนฝาขวดเลยป่ะที่มันแบบหมุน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 แต่ว่ามันไม่ได้แบบมีเกลียวข้างในอะไรขนาดนั้นอะ
ฝาขวดอ๋อ ครับ
อันเนี้ยคือใช้มา3เดือนแล้วอะ ไม่
ก็ยังโอเคอยู่
ความฝืดไม่ได้แบบลดน้อยลงอะไรเท่าไหร่เลย
น่าสน
คือปกติเลยอะเท่าเดิมจาก ไม่รู้สึกว่าฝืดเลยอะ
อ่า 1,800ครับ1,800
ใช่แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนเดิมก็เล่นชอบเล่นแร่แปรธาตุตอน โปรโมชั่นทั้งหลายแล้วแหละอะไรเงี้ย
10 10 11 11 12 12
ลดไปแล้วมันก็จะได้แบบ 1,500 แล้วแต่
อ่า
1,700 อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ผมนึกถึงประเด็นหนึ่งที่สิ่งนี้ไม่สามารถแทนแบบเก่าได้ เวลาแม่หรือใครไปเห็นเรายกกระโดดสิ่ง <chuckles> มันจะดูโง่นิดนึง
<laughs>
มันต้องเป็นสิ่งที่เอาไว้โดดคนเดียวนิดนึง
คือตอนแม่เห็นครั้งแรกแล้วแม่เนี่ยแหละ
<laughs> ทำอะไรของมึง
เชือกกระโดด ทำไมไม่มีสายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็นี่ไงโดดแล้วไม่ทำลายพื้นไม่ฟาดของใคร
อืม เออเออ แต่มันจะดูแบบแห้งๆนิดนึงมันจะดูแห้งๆนิดนึง
มันจะดูแห้งๆ
อ่าไม่เป็นไรครับเราเอาแคลอรี่เป็นตัวนำเอาการออกกำลังกายเป็นตัวนำไม่เน้นลุก
ใช่คือแบบ แต่หมายถึงว่าพอเราโดดแบบมีสายใช่ไหมพี่เว้นมันก็คือเราก็จะปรับ gesture ของเราเองอะให้มันแบบ
อืม
ให้มันตรงตามที่ปกติเราโดดอะ
อ่าอ่า
แล้วตัวอีความลูกตุ้มเนี่ยแหละที่มันถ่วงนี่แหละคือมันก็ไม่ทำให้เราแบบสเปะสปะ
อืมอืม
นั่นแหละคือทำให้เราโดดเชือกได้อย่างถูกต้อง
คำนวณมาแล้วแหละว่าแกจะอยู่ในเขาเรียกว่า gesture ที่ถูกต้องเนาะ
ใช่
อ่าอ่า
นั่นแหละ
ได้กลับไปโดดแบบมีเชือกบ้างไหมพอ turn ถึงนี้ละ
มีก็บางวันออกไปข้างนอกก็เอาไปโดดแบบมีเชือกปกติก็
step เสียไหมหรือว่าวงสวิงเสียไหม
ปกติเลย
อ่า
ไม่ได้รู้สึกว่าต้องปรับอะไรอะไรเงี้ย
โอเคโอเคโอเค
นี่แหละ ก็เป็นอีกทางเลือกของคนที่ อยากออกกำลังกายและหรือออกกำลังกายอยู่แล้วก็สนใจแบบไร้สาย
แบบไร้สายแบบเน้นพื้นที่น้อยก็ทำได้
ใช่บางทีนึกครึ้มแบบอยากโดดอยากออกกำลังกายคือก็ทำได้เลย
อืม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 ครับครับ
นี่แหละ อ่ะก็ไปตามกันได้ Shopee Lazada มีหมด
Momax
MOMAX นั่นแหละก็
แค่ search MOMAX เอ้ยเฮียขายของไปวะ search MOMAX กระโดดเชือกไร้สายแค่นี้เลยเนาะ
ใช่เชือกกระโดดเขียนว่าแบบเชือกกระโดด MOMAX อย่างเงี้ย ก็ขึ้นเลย
โอเคลองดูครับ
โอเคก็ไปลองดูนะคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนติดตามรายการป้ายยาได้นะคะทุกวันศุกร์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ